ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการคำนวณ 3 ตัวบนนะครับ อังวดที่ 1นะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักร้อยบนบวกด้วยหลัก10บน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวกด้วย1คงที่ ตัวที่1คือ9นะ9บวก9 2ก็18ใช้8ตัวเดียวบวก8แล้วก็บวก8อีกทีหนึ่งแล้วก็บวก1คงที่9บวก8เป็น17 17บวก8เป็น25 25บวกอีก1เป็น26นะ เอาสูตรที่2หลักแสน2ครั้ง บวกด้วย หลักร้อยบนบวกด้วยหลัก10บนบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะ ตัวที่1 3บวก3ได้เท่ากับ6บวก9บวก1บวก8 6บวก9เป็น15 15บวก1เป็น16 16บวก8ก็เป็น24นะ เอาสูตรที่3หลักหมื่น9บวกด้วยหลักพันแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างเนาะ9บวก5เป็น14 14บวก8เป็น22เราใช้เลขท้ายอย่างเดียวนะ ได้6 4 2เมื่อต่อมาออกนี่นะครับ6 4 2ตรงๆ งวดที่2 6บวก2 2ครั้งก็เป็น4นะ6 6บวก4ก็เป็น10 10บวกอีก9ก็เป็น19 19บวก1คงที่เป็น20นะตัวที่1ได้0นะ เอาสูตรที่2 6บวก6ก็เป็น12แค่2ตัวเดียวบวกด้วย6บวกด้วย4บวกด้วย9ก็เป็น2บวก6เป็น8นะ8บวกอีก4เป็น12 12บวก9ก็เป็น21สูตรที่3 5บวก8เป็น13 13บวก9เป็น22ก็จะได้012มาต่อมาออก012นะครับ งวดที่3 0บวก4ได้4 4บวก6เป็น10 10บวก1เป็น11นะสูตรที่2ตามนี้นะ1บวก1ก็เป็น2 2บวก0ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3 3บวกอีก6ก็เป็น9ตัวที่2ได้9ตัวที่3 5บวก5ก็เป็น10 10บวกอีก6ก็เป็น16งวดที่แล้วออก196 ถูกนะ อ่ะ ดูงวดหน้ากันนะครับ สูตรที่ 1 1 บวกด้วย 6 บวก 6 เป็น 12 ใช้ 2 ตัวเดียว บวก 2 แล้วก็บวก 2 อีกทีหนึ่ง 2 คือหลักหน่วยล่าง บวกด้วย 1 คงที่ 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 1 ก็เป็น 6 ตัวที่ 1 ได้ 6 อ่ะ สูตรที่ 2 3 บวก 3 ก็เป็น 6 บวก 1 บวก 9 แล้วก็บวก 2 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 9 ก็เป็น 16 16 บวก 2 เป็น 18 ตัว 12 ตัวที่ 3 1 1 บวก 9 แล้วก็บวก 2 อ่ะ 1 บวก 9 เป็น 10 10 บวก 2 ก็เป็น 12 เลขที่ใช้เนาะ งวดนี้มี 6 มี 8 มี 2 มี 6 8 2 3 ตัวบน ตรงนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 65 ได้ตัวนี้ครับ 682 เนาะ งวดหน้า ออกมาแล้วครับนะ คำนวณได้ 682 อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ คือเอาสูตรของตัวที่ออกมาแล้วมาคำนวณในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เป็นเพียงแนวทางนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือท่านใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ